นะครับลองดูตัวอย่างนะครับ จงหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขตต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ในเรื่องของ อินทิเกรต by Parts นี่ อินทิเกรต by Parts เนี่ยผมแนะนำว่ายังไงนะครับ ให้ใช้ L อะไรนะ เลียดนะครับ อ่านว่าเลียดอะ L I L I นะครับ A T E หลักในการเลือกนะครับ L คืออะไรพวกลอการิทึม I คืออะไร inverse ตรีโกณ A คือพวกพหุนาม T คือพวกตรีโกณมิติ E คือ exponential เลือก U ตามลำดับต่อไปนี้เลยครับเราจะเห็นว่าตัวนี้ integrate x e กำลัง x เนี่ยโอเคครับมันมี exponential กับมันมี exponential นะครับกับกับ x โอเคครับซึ่ง x ก็คือ a เพราะนั้นผมก็เลยเลือก u เลือก u นะครับ u เท่ากับนะครับผมก็ให้ u เท่ากับ x dv นะครับ ก็จะเท่ากับอะไร dv เท่ากับ e กำลัง x สิ่งที่เหลืออยู่นะครับอ่าตัวนี้ diff ปุ๊บ diff u นะครับก็เท่ากับ dx ข้างนี้ integrate ครับ integrate ตัวนี้นะครับ dv ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะออกมาเป็น v โอเคครับผมก็ไม่เขียนเนาะฝั่งนี้ก็จะออกเป็น v เท่ากับ integrate e กำลัง x dx ซึ่งก็จะออกมาเท่ากับ e กำลัง x โอเคนะครับ จริงๆมันมีบวก c ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเขียนหรอกนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใช้โจทย์ต่ออีกนะครับ บวก c ไว้ตอนบวกตอนสุดท้ายเลย เพราะณตอนนี้สิ่งที่ได้มาคือ du คือ dx v นะครับ v ก็คือ e กำลัง x เพราะฉะนั้นตามสูตรครับ สูตรเราว่ายังไง integrate integrate u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ integrate v du นี่คือ by part เพราะฉะนั้นนะครับตัวโจทย์ เพราะฉะนั้น integrate x คูณกับ e กำลัง x dx ก็จะเท่ากับ u คูณ v ครับ u u คือ x คูณ v คือ e กำลัง x ลบ e กำลัง x นะครับ ลบ integrate v e กำลัง x du ก็คือ dx โอเคครับเนี่ยตามสูตรเลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ x ผมขอเขียนบรรทัดนี้แล้วกันครับ มันก็จะเท่ากับ เท่ากับ x คูณกับ e กำลัง x integrate ตัวนี้ก็ได้ e กำลัง x แล้วก็บวกสี่นะครับ ก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยละโอเคนะครับอ่ะทีนี้มันมีเทคนิคการอินทิเกรตอันนึงที่เรียกว่าสายย่อนะครับ สายย่อ สายย่อจะอินทิเกรตเป็นตาราง สายย่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเลือก u เลือก dv เหมือนกัน เลือก u เลือก dv นะครับ u ตัวนี้ก็เลือกเป็นเป็น x นะครับ เลือกเป็น x เป็น x แล้วก็ dv ก็เป็น e กำลัง x โอเคนะครับ ทีนี้เขาจะทำอย่างนี้ครับ ก็จะ diff ครับ diff diff ข้างนี้ได้ได้หนึ่ง diff ข้างเอ่ออินทิเกรตข้างนี้ก็ได้ e กำลัง x ข้าง diff ข้างอินทิเกรตนะครับ diff ต่ออีกครับ จนมันเหลือศูนย์ปุ๊บอ่ะศูนย์ ทีนี้ก็อินทิเกรตได้ e กำลัง x โอเคนะครับ จะจะทำเป็นอย่างนี้นะกันนะครับ ทำเป็นตารางนะครับทำเป็นตาราง แล้วเขาก็ใช้คูณลงนะครับ คูณลงเป็นบวกครับ คูณลงนะครับ คูณลงมา เป็นบวก อันนี้เป็นบวกนะครับ คูณขึ้น เออแล้วก็คูณอีกนะครับ สลับบรรทัดนะครับ ก็เป็นลบอย่างเงี้ย สลับบรรทัด เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ มันจะตอบว่า อินทิเกรต โจทย์นะครับ อินทิเกรตโจทย์ e x สิ x นะครับ x คูณกับ e กำลัง x dx เนี่ย จะเท่ากับ ตัวนี้คูณลงมาครับ ก็เป็น x คูณกับ e กำลัง x x คูณอยู่กับ e กำลัง x ครับแล้วก็ลบนะครับ ลบ ลบตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ คูณทะแยงลงมานะครับ เครื่องหมายมันเป็นลบนะครับ ตัวนี้มันเป็นลบ สลับกันครับ บวกลบบวกสลับกันก็ลบ e กำลัง x นะครับ แล้วก็บวก c แค่นี้ครับ โอเคไหม วิธีการนะครับ วิธีการย่อสายย่อนี้ก็อย่างนี้ครับ สร้างเป็นตารางนะครับ แล้วก็ตัวนี้คูณลงมาเป็นบวก อันแรกครับเป็นบวกคูณทะแยงกันครับ แล้วก็ออกมาเป็นลบ diff ข้างหนึ่ง diff ลงมานะครับ จนมันเหลือศูนย์ โอเคครับ แล้วก็เนี่ยข้างหนึ่งก็อินทิเกรตลงมาเรื่อยๆ โอเคนะครับ diff จนเหลือศูนย์แต่มันจะมีตัวอย่างที่อินทิเกรตแล้วมันไม่ได้ศูนย์เดี๋ยวจะพูดกันต่อไปนะครับ